ผู้ว่าโคราชระดมทัพรับมือฝุ่น PM 2.5 งัดมาตรการเข้ม คุมไฟป่า บ่ว่าสิเป็นภาคการเกษตร ยานพาหนะ พร้อมบังคับใช้กฎหมายจริงจังค่ะ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เพิ่นก็เว้าในที่ประชุมว่า ทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และก็ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ศูนย์นี้เพิ่นเข้มแข็งคักค่ะ ท่านผู้ว่าเพิ่นบอกว่าทางโคราชนี่มีมาตรการตั้งคณะเฮ็ดงานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อติดตามจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สั่งการตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับพื้นที่ป่าไม้ให้ทางกรมอุทยาน และก็กรมป่าไม้ระดมกำลังเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงที่สิเกิดไฟป่าซ้ำซาก โดยเฉพาะป่าสงวน ป่าเขาใหญ่ ป่าทับลาน รวมถึงพื้นที่ป่าหนองเต็งจักราช แล้วก็ป่าคอนบุรี แล้วก็เขาเสียดอานะคะ เพื่อสกัดกั้นบ่ให้เกิดไฟลุกลามพื้นที่การเกษตร มอบหมายให้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด ร่วมกับสมาคมชาวไร่อ้อย แล้วก็โรงงานน้ำตาล กำหนดมาตรการการงดการเผาไร่อ้อย แล้วก็ตอซังข้าวอย่างเด็ดขาด ส่งเสริมการนำเครื่องจักรมาใช้ในการเก็บเกี่ยว การจัดการเศษวัสดุทางการเกษตรในพื้นที่เมือง และก็แหล่งกำเนิดมลพิษ ให้มีการคุมเข้มการตรวจวัดควันดำจากยานพาหนะนำ โดยให้ทางสำนักงานขนส่งจังหวัด ควบคุมฝุ่นละอองจากเรื่องของยานพาหนะนั่นแหละค่ะ จากควันดำ รวมถึงการควบคุมฝุ่นละอองจากการก่อสร้างขนาดใหญ่ และก็โรงงานอุตสาหกรรม การจัดการขยะมูลฝอย เพื่อลดการเผาในที่โล่ง ตลอดจนการบังคับใช้กฎหมายนะคะ และก็เรื่องของสุขภาพก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา พร้อมดำเนินคดีกับผู้ที่ลักลอบเผาป่าหรือเผาในที่โล่งอย่างเคร่งครัด ในขณะที่สาธารณสุขนะคะ จังหวัดก็เตรียมความพร้อมมาตรการเฝ้าระวังการดูแลสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องนำ